สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ใน gta นะ เดี๋ยวนี่เรามาทลาย Red Zone ดีกว่า ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ไม่มีใครมาเลยเนาะ ไม่เป็นไร แต่เราจะลุยเดียวก็เฟี้ยวได้อ่าเรามาในธีมชุดทหารเนาะ ซึ่งก็เป็นธีมที่แบบ ผมว่ามันก็ดูเท่นะ และซึ่งมันไปอยู่ไหนกันหมดนะอ้าว Red Zone ตรงนี้ อ้าว หายไปไหนกันหมด ผมพยายามที่จะหามันให้เจอ อ่า มาแล้ว มาแล้ว ข้างบนเหรอ อ่า ข้างล่างว่ะ โอ้ เอาไปไหนละ เฮลเย่เหรอ เฮลเย่ เฮลเย่ ไป หนึ่ง หนึ่งตัว เอาหน้าตรงนู้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทลายพวกนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย cover กู cover ด้วยอ่ะ มึง cover ยังไงให้เห็นกันมะเนี่ย กินก่อน โอเค แล้ว โอ้ มา cover กู cover ยังไงวะเนี่ย ให้มัน ไม่ให้มันยิงโดนวะเนี่ย กระสุนหมด เออ ต้อง cover แบบนี้สิ ตัวไหนขยับ ตัวนี้ขยับ โอเค ฮิวก่อน นั้นยิง ยิงอะไร นอนลงไปซะ นี่ก็ยิงจังเลย ลงไป เอ้ย เอาเฮ้ย กระสุนหมด อามิโก้เหรอฮะ มึงวิ่งทำไม วิ่งทำไม วิ่งทำไม ลงมาเลย มา จะวิ่งขึ้นทำไม บันไดทำไม ลงไปเลย อยู่ไหนอีก เหมือนมันจะมีแถวนี้นะ ไหนวะ อ่า นั่นไงหลังหิน หลังหิน เฮ้ย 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 เอาได้วะ เฮ้ย เฮ้ย ด้านข้าง กระสุนหมด ยิง ยิง cover ยิงอีก cover อ้าว หลังหิน cover หมอกลงยิงยากนะเนี่ย เฮ้ย อาร์ พี จี อะไรล่ะ หมอบก่อน หมอบก่อน โอเค มีไหนอีก อ่ะ บันได บันได cover หนึ่งนัด สี่นัด reload บันได ยิง โอเค ทางหิน ยิง มีอีกไหม ไม่มี เคลียร์ ไป วิ่ง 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 cover ก่อน cover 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 ตรงนี้ โอ้โห กู cover ยังไงวะ อ่ะ ไปเลยหนึ่งนัด reload ก่อน หนึ่งนัด ไม่ใช่ reload หมายถึงว่าศัตรูมีหนึ่งตัว อ้าว มันใช้ลูกซองยิงเลยเหรอ จบข่าว เรียบร้อย นะ achievement ปลดล็อกเลย ยี่สิบคิว เบาๆครับวันนี้ มันมาเป็นแบบ challenge แบบเบาๆเนาะ ยี่สิบคน ยี่สิบคนต่อ เอ้ย ยี่สิบคนต่อหนึ่ง หนึ่งคน เออ มันก็น่าจะได้แล้วนะ โอเค ก็เอาเป็นคลิปสั้นๆในช่วงสงกรานต์นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่ง ไป